พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลำสิมาเฮ็ด มะม่วงน้ำปลาหวานนะจ๊ะเนาะนี่ก็คือ น้ำตาลกะปิกุ้งแห้งแล้วก็หอมแดงบ้านเพิ่นนะจ๊ะเนาะแล้วก็น้ำปลาผงชูรส พริกป่นแล้วก็พริกสดนะจ๊ะเนาะนี่พระเอกของเราคือมะม่วง มาจ้ะมาลงมือเฮ็ดกับยายลำจ้ายายลำใส่น้ำตาลทรายด้วยจ้ะแล้วยายลำบ่มีน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาล มะพร้าวเนาะยายลำกับรู้จักดอก เขาเอิ่นว่าจังไดบ้านยายลำเอิ่นน้ำตาลปี๊บ น้ำจะใส่น้ำปลายายลำใส่น้ำปลาแทนน้ำเลยจ้ะเด้อ คนไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ คนไปเรื่อยๆจนข้าวเหนียวไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเด้อ มีแต่สูตรยายลำนะคะ ใส่กะปิลงไปนะจ๊ะ ใส่หอมลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่กุ้งลงไปนะจ๊ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยจ้ะเด้อยายลำมักเผ็ดจ้าใส่เผ็ดเลย ใส่พริกนี้ลงไปจ้ะ ยั่วๆพี่น้องดู ไปยั่วๆกันจ้า มาฝานม่วงกันจ้ะเพื่อนพี่น้อง ฝานอะไรเนาะยายลำก็ฝานบ่เป็นว่ะ พี่น้องมาปาดอีกพี่น้อง ยายลำเฮ็ดบ่เป็นเลยจ้า เสร็จแล้ว จ้า มะม่วงน้ำปลาหวานจ้าพี่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะสบายดีพบกับยายลำพาเพลินและจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายลำพาเพลินนะจ๊ะน้องวันนี้เรามีเมนู มะม่วงน้ำปลาหวานจ้ะพ่อพี่น้องจ๋านี่จ้า ยั่วๆกับยายลำจ้า ก่อนอื่นยายลำก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ยายลำด้วยจ้าเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยายลำผิดพลาดประการใดยายลำก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อจ้าเด้อมา มาลุยกันจ้ะเว้าหลายพ่อพี่น้องจ้า ยายลำก็สั่งบักม่วงมาทางออนไลน์นะจ๊ะเนาะสั่งตรงจากเมืองไทยนะจ๊ะเด้อสดสดจากพี่น้องจ้า ยายลำก็สั่งบักฮูน้ำจ้า เอ้ยเหลือสิเป็นเมนูตำบักม่วงนะจ๊ะเนาะ บ่หลายจ้ะมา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 ยั่วๆกับยายลำจ้า ทำเองกับมือนะจ๊ะเนี่ยเด้อแม่พี่น้องเอ้ย ยายลำเก่งขึ้นแล้วเฮ็ด ได้อยู่นะกินเริ่มเก่งแล้วหมดจ้า อืม มม อืม อืม แล้วก็จำมาจาก เพื่อนๆใน YouTube นะจ๊ะเนาะ พริก น้ำพริกมะม่วง น้ำปลาหวาน อืม มาเด้อจ้ะเด้อสุขุสุคนจ้ะ มม อืม สดสดไปพี่น้อง อืม อืมตุย มุม อืม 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 สุดยอด สั่งมือเดียวก็ได้แล้ว มุม อืม มาแล้วจ้ะมาแล้ว อืม กินจังดังขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ตอบคอมเมนต์สาวขอโทษขออภัยจ้า ว่าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อมามุม อืม อืม แล้วหมดขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะเด้อ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจล้ำจ้า มุม อืม เฮ็ดเองให้พี่น้อง เก่งว่ะ เริ่มเสียเนื้อกินเก่งแล้วจ้า หวานหอมจะสื่อกินแล้วจ้ะนะไม่ค่อยเฮ็ด ยายลำก็เลยเฮ็ดไม่ค่อยเป็น พอมาอยู่ต่างแดนเราต้องเฮ็ดกินเองทุกอย่างค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินจ้า บ่เฮ็ดก็ท้องแห้ง กินอาหารฝรั่งก็บ่แซ่บ กินแล้วก็หิวอีกคือเก่า จะเป็นจั่งใด มมจ้า อืม อืมค่ะ ยั่วๆยั่วๆมมอืม อืม อืมรู้สึกติดแบบ เมื่อไหร่กลับเมืองไทยก็ สั่งกินเอาข้างหลังเออ ไม่ได้ไปเมืองไทยก็กินได้คือเก่ามม อืม มาเลยจังเลย อืมยังไม่เก่งแต่เห็นน้ำพริกเป็น สุดยอดมุมอืมเฮียจัง มุมอืม อืม มะฮุ่ง แซ่บ อืม เป็นขอแพงกับสั่งนะจ๊ะเนาะ มุมอืม อืม โดนๆก็ได้กินห่วงยายน้ำดีใจ ที่นอนบ้าน มุม อืม ไปซื้อร้านแขกกับบ่ได้จังซี่จ้ะ มุม อืมวางก่อน มาสิบ่วางเลย อ่อนนี้ดีจ้ะ อืม แม่ค้าคนก็ส่งไว้ไว้ สั่งมือหนึ่งหอดปุ๊บเลย อืมมุม อืม อีกจากคนอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ มุม อืม อืม แซ่บ น้ำปลาหวานอยู่ สูตรยายลำจ้า ให้เองแซ่บเองคนพี่น้อง อืม ไปจำเพิ่นมาผิดๆสึกๆ อืม สี่เลย สุดยอดเลย อืม อืมอืม อืมเสียง ม่วงกรอบคือ อืม เริ่มเผ็ดแล้ว อืม อืม แต่ก็เอิ้นมะม่วงอย่างบุษา ลืมแบบ บ่ใครได้กินมะม่วงเลยลืม เผ็ดไรกินน้ำก่อนนะจ๊ะ กินแล้วก็สิไป กินหลังห้างนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เวลากับมาไรอยากจะกินโดนๆอยู่จ้า ไว้พี่น้องจ้า ซอยบนยายลำเนี่ยเด้อจ้า ที่ตนยายลำเนี่ยจ้าพ่อพี่น้องเอ้ยเจ้าสิได้ที่ได้คิดจ้าพี่น้องจ้า ที่ตนยายลำเนี่ยเด้อจ้า คลิปนี้ลำกะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งยายลำจนจบคลิปเด้อจ้าเด้อ เผ็ดหลายจนเว้าผิดเว้าถือเว้าบ่ถ่องเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ดหลาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เบิ่งยายลำจบคลิปจากพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย